Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้แวดวงFootball ขอนำเสนอ ห้า นักเตะแมนยูไนเต็ดที่พร้อมโดนโละหลังจากจบซีซั่นนี้ เริ่มกันที่คนแรกนะครับ ฟิลโจน กองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้ตั้งแต่โซชาเข้ามาคุมทีมก็โชว์ผลงานได้ไม่ดีนัก จนต้องตกเป็นตัวเลือกสุดท้าย รองจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ และเอริกไบยี่ และดูเหมือนว่าเขาจะหมดอนาคตกับทีมเรียบร้อยแล้ว คนต่อไปนะครับ เจสซี่ ลินการ์ด ผลงานของเขาเป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วนะครับ ว่าไม่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมให้กับยูไนเต็ดได้เลย อีกทั้งการมาของบรูโน่ก็ทำให้เขาแทบจะหมดอนาคตกับยูไนเต็ดเลยนะครับ ด้วยผลงานในลีก ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ ตลอดซีซั่นที่ผ่านมา คนที่สาม อันเดรส เปเรล่า ผลงานในซีซั่นนี้ดูเหมือนจะไม่มีการพัฒนาเลยนะครับ โดยโซชาได้ให้โอกาสลงหลายต่อหลายเกม แต่ผลงานของเขาก็ไม่เป็นที่น่าพอใจทั้งตัวโค้ชและแฟนบอล จนดูเหมือนว่าโอกาสที่ได้ให้ไปนั้นมันจะหมดลงแล้ว คนที่สี่นะครับ คริส สมอลลิง กองหลังวัย สามสิบ คนนี้โดนส่งตัวไปให้โรม่ายืมตัวในฤดูกาลนี้ และแม้เขาจะทำผลงานได้ดีกับการเล่นที่ลีกเซเรียอาอิตาลี แต่ดูเหมือนว่าโซชาจะไม่ได้เลือกกองหลังคนนี้ให้อยู่ในแผนการทำทีมของเขาอีกต่อไปครับ และก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ อเล็กซิส ซานเชส ปีกชิลีวัย สามสิบเอ็ด ปีคนนี้ก็เป็นอีกคนนึงนะครับ ที่โดนยูไนเต็ดปล่อยไปให้ทีมอื่นยืม โดยตอนนี้เขาได้อยู่กับอินเตอร์มิลาน และทางยูไนเต็ดเองก็พร้อมที่จะปักป้ายขายเขาเพื่อลดค่าเหนื่อยก้อนโตของเขาด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า นักเตะแมนยูไนเต็ดที่เตรียมโดนโละหลังจากจบซีซั่นนี้ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแวดวงFootball ก็สามารถกดติดตาม กด subscribe และกดถูกใจเพจของพวกเราได้นะครับ